วันนี้เรามาเก็บผักบุ้งแก้วครับ อันนี้เพาะไว้ ได้หนึ่งเดือนแล้วนะฮะหนึ่งเดือน เดี๋ยววันนี้เราก็จะเก็บไปปลูก ที่แปลง อ่ะอันนี้เป็นผักบุ้งแก้ว น่าจะใช่นะฮะเพราะว่า ตอนที่ผม ได้เมล็ดพันธุ์มา ฮะข้างซองเขาก็เขียนไว้ผักบุ้งแก้วเนาะ ก็ เอ่อเราก็จะทำการ ตัด นะฮะเดี๋ยวผมก็จะตัด ความยาวก็ เท่านี้แหละฮะเนาะ เราก็จะเอาความยาวประมาณสักสามสิบเซน ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนอันนี้เขามี เขามีราก นะฮะเขามีรากออกแล้วเห็นไหม งั้นเดี๋ยวเราก็จะไปเวลาปลูกเราก็จะไปวาง วางวางนอนราบกับพื้นอย่างนี้เลย นะเราก็จะ ตัดครึ่งหนึ่ง ตัดความยาว อ่าครึ่งหนึ่งเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะถอนราก ไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะถอนถอน ถอนโคนไปด้วยนะฮะเนี่ย อ่ะ เนี่ยเราก็จะถอนโคนอย่างเงี้ยไปด้วยแล้วเราเดี๋ยวเราก็จะไปปลูกด้วยนะ ก็จะได้มีหนึ่งต้นได้สองท่อน นี้ นะ อ่ะเดี๋ยวเราตัดก่อนเนาะ แยกส่วนที่เป็น ปลายกับเป็นรากออกจากกันก่อน อันนี้ก็เลื้อยแล้วเนี่ยเนี่ยเลื้อยแล้ว ใช่หรือเปล่าผักบุ้งแก้ว เริ่มจะเลื้อยแล้วเนาะ เลื้อยก็เอาตามเลื้อยนะฮะ เอ่อ ส่วนใหญ่เขาไป ทำเย็นตาโฟเนาะที่เราเห็นเนาะ เอาไปทำเย็นตาโฟ เนี่ย ตามตลาดก็จะมีความ ต้องการสูงอยู่นะครับแต่ว่า คนผลิตนะแค่ผลิตไม่ทัน ท่อนไหนสั้นเราก็จะ เอาไปแบบสั้นๆอย่างนั้นแหละไม่ต้อง ไม่ต้องตัดครึ่ง แต่ถ้าต้นยาวๆเราก็จะเอา แบ่งเป็นครึ่งหนึ่ง เนี่ย เป็นการปลูกครั้งแรก ไม่รู้ว่าจะ เป็นอย่างไรนะครับผลลัพธ์ เนี่ยฮะ อ่า นี่ครับ เดี๋ยวเราก็จะ เอาไปทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่แปลง ครับ ตอนนี้เราก็มาถึง สวนที่เราจะปลูกผักบุ้งแก้วนะครับ เอ่อ น้ำ ตอนนี้ผมปล่อยน้ำ ตอนนี้ผมปล่อยน้ำแห้ง นะ ปกติแล้วน้ำมันก็จะขึ้นถึงระดับ อ่า ตรง ต้นชยาตรงนี้นะครับ อ่า แล้วก็เขาก็จะขึ้นไปถึงข้างบนโคกฝั่งโน้นด้วย เพราะนั้นเดี๋ยวผมจะ ปลูก ในระดับตรงเนี้ยนะฮะ ระดับที่น้ำขึ้นถึงนะครับ ระดับที่น้ำขึ้นถึง เสร็จแล้วเดี๋ยว เอ่อ เราก็จะปล่อยทิ้งไว้นะครับ จนกว่าเขาจะ มียอดนะ จนกว่าผักบุ้งเขาจะมียอดออก เราก็จะ ค่อยปล่อยน้ำมา ให้มันเต็ม ให้มันท่วมเหมือนเดิมนะ ตอนนี้เราก็ปล่อยน้ำแห้งไปก่อน นะครับ เดี๋ยวเราก็ไปปลูกเลยนะครับ วิธีการปลูกผมก็จะ ปลูกแบบง่ายๆนะครับ ปลูกแบบง่ายๆเลย อันนี้ จะมีทั้งแบบที่เป็น ยอด แล้วก็แบบที่เป็นราก นะฮะ แบบที่เป็นยอดกับแบบที่ติดรากมาด้วย อันนี้คือติดรากมาด้วย แล้วก็ นี่ก็จะเป็นแบบที่เราตัดยอดมานะครับ ก็สามารถปลูกได้ทั้งสองแบบเลย นะ เดี๋ยวเราเอาเอาที่เป็นรากมาปลูกก่อนนะครับ ก็วาง เอาสองต้นนะครับ นะสองต้น แล้วก็ จิ้มจิ้มลงไปในดินเลย นะฮะจิ้มลงไปในดินเลย นะ ก็จิ้ม จิ้มไปประมาณสัก ยี่สิบสามสิบเซน นะต้นหนึ่ง แล้วก็ ทั้งอย่างเงี้ยถ้าถ้ามันมี มีรากแล้วก็มี อ่า อ่าตรงกลางด้วยเนาะเขามีรากอยู่ตรงนี้เราก็จะจิ้มลงไปทั้งสอง ทั้งสองอันนี้เลยนะฮะ หมายถึงว่า อย่างเงี้ยเราก็จะจิ้มคู่ นะแล้วกดลงไปปุ๊บแล้วก็กดตรง ตรงต้นมันลงไปด้วยนะครับ ต้นเขาก็จะมีรากเวลามีรากปุ๊บ อ่าตรงกลางที่มันไม่มีรากมันก็จะขึ้นอีกด้วยนะฮะเดี๋ยวเราก็จะ จิ้มอย่างเงี้ยฮะไปเรื่อยๆเนาะ เอาเอาเอาที่น้ำขึ้นถึงนะครับ ที่น้ำขึ้นถึง อันนี้ผมปล่อยน้ำแห้งไป ได้ สามวันวันเนี้ย ดินมันก็เลยแข็งไปหน่อยนึง นะ ถ้า ถ้าหากว่าปลูกเมื่อ สองวันเมื่อวันก่อนเนี่ยก็จะพอดี แต่ไม่เป็นไรครับเขามีความชื้นอยู่แล้วเดี๋ยวเขาก็ติด นะฮะ เป็นแบบรากก็เหมือนกันเออแบบที่มันไม่มีรากก็เหมือนกันนะครับ เราก็จะ วางลง อย่างเงี้ยฮะ วางลงแล้วก็เอา เอาดินโคลน ฝัง นะฮะ อ่า เดี๋ยวเราก็จะปลูกอย่างเงี้ยนะครับไปเรื่อยๆเนาะ ก็ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเดี๋ยวผมก็จะปลูกให้รอบนะฮะตรงโคกข้างบนด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ